เราข้ามไปดูกันที่สถานการณ์ในเกาหลีเหนือค่ะ ล่าสุดก็ได้มีการออกมาประกาศความสำเร็จนะคะ หลังจากที่มีการพยายามลดขนาดของขีปนาวุธ หัวนิวเคลียร์พลังงานไฟฟ้า ให้มีขนาดเล็กลง ตอนนี้คิมจองอึนค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศแล้วว่าเกาหลีเหนือทำสำเร็จแล้วค่ะ โดยสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือ ได้รายงานอ้างคำพูดของนายคิม ซึ่งกล่าวระหว่างการประชุมกับนักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ที่บอกว่าแม้ก่อนหน้านี้รัฐบาลเปียงยางเคยโอ้อวดว่าประสบความสำเร็จในการลดขนาดหัวรบนิวเคลียร์มาแล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะที่นายคิมประกาศอย่างชัดเจนว่าเป็นนวัตกรรมที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของประเทศ โดยผู้นำเกาหลีเหนือก็ได้ย้ำนะคะว่าหัวรบชนิดนี้เป็นหัวรบนิวเคลียร์พลังงานความร้อน สอดรับกับคำกล่าวอ้างของรัฐบาลเปียงยางที่กล่าวว่าการทดลองนิวเคลียร์ในเดือนมกราคมเป็นระเบิดไฮโดรเจนที่มีพลังทำลายล้างมากกว่าเดิม คำแถลงของนายคิมเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่คณะกรรมาธิการกลาโหมแห่งชาติของเกาหลีเหนือ มีการข่มขู่ค่ะว่าจะชิงโจมตีเกาหลีใต้และดินแดนสหรัฐอเมริกาก่อน เมื่อสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้นั้นเปิดฉากการซ้อมรบร่วมกันที่เข้มข้นกว่าทุกปีค่ะ